I am Marvel Jesus.
แทบจะจำไม่ได้แล้วว่าเราสนุกกับหนัง MARVEL ครั้งล่าสุดตอนไหน เพราะตลอด 2 ปีที่ผ่านมานี้ ภาพยนตร์ที่เข้าฉายในโรงแต่ละเรื่อง ดูจะเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ บางก็พอดูได้ ระดับโอเค แต่บางเรื่องเนี่ยก็เหลวและเละเทะมากๆ Deadpool and Wolverine คือผู้กอบกู้ เป็น Marvel Jesus จริงหรือไม่ มาหาคำตอบ ช่างแม่งดีกว่าครับ มัวแต่ลีลา เดี๋ยวมันไม่ได้พูดคือDeadpool and Wolverine เนี่ย หนังมันดีจริงๆ งานคุณภาพครับเรื่องนี้ แม้นี่จะเป็นภาพยนตร์ลำดับที่ 3 ของฮีโร่ตายไม่เป็นอย่าง Deadpool แต่นี่ก็ไม่ใช่หนังภาค 3 แต่อย่างใด มันคือหนัง Deadpool ภาคใหม่ ที่ผสมผสานความกวนตีนกับหนังคู่หูได้อย่างยอดเยี่ยม
Oh, Whiskey Dick of the Claws.
ทุกคนน่าจะรู้จักกับตัวละคร Deadpool จาก Marvel Comics กันอยู่แล้ว งั้นเรามารู้จักกับเรื่องราวภาคนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเวดวิลสันหรือว่า Deadpool ที่ต้องกลับมาใส่ชุดสีแดงรัดไข่อีกครั้ง เพื่อทำภารกิจร่วมกับ TVA ปกป้องจักรวาลที่กำลังจะวิบัติ
Who are you? Walk with me.
แต่ว่าเดดพูลก็เล่นลิ้นตามระเบียบ แท็กทีมกับ Wolverine เพื่อปกป้องโลกที่กำลังจะเผชิญกับหายนะ ปาร์ตี้ทำภารกิจร่วมกันครั้งนี้อาจจะไม่ค่อยเต็มใจ แต่มันก็ต้อง Let's fucking go
Let's fucking go! Let's fucking go.
Deadpool and Wolverine เป็นหนังที่ผมไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้สนใจมันเลยด้วยซ้ำครับ ตัวอย่างมาผมก็ไม่ดู เพราะว่าผมเจ็บจากหนังฮีโร่พักหลังๆมาเยอะมาก พอเห็นการมาของมันก็แค่ มาแล้วเหรอ ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ แล้วก็เห็นว่ามันกำลังจะฉายแล้ว แล้วก็มีกระแสมากมายที่สื่อให้แสงกันสุดๆ ซึ่งผมก็รู้สึกยินดีกับมัน ด้วยความที่โตขึ้นชีวิตเราเนี่ยก็ไม่ได้ผูกอยู่แค่กับหนังฮีโร่เหมือนแต่ก่อน แต่บอกตามตรงพอดูจบหนังแม่งโคตรมัน ตั้งแต่โลกนี้เนี่ยมีเดดพูลตั้งแต่ภาคแรก ภาค 2 และภาคล่าสุด มาตรฐานไม่มีตกเลย ความอิสระในคาแรคเตอร์ ความครีเอทีฟของผู้กำกับและทีมงานทำให้เดดพูลเป็นหนังที่เหนือความคาดหมาย
Terms, they have a list.
Even snowboarding?
Even Disco Dust.
White girl interrupted?
Even Forrest Bump.
Do you want to build a snowman?
ด้วยความที่หนังมันอยู่ในระดับที่ mass มากๆ แบบ popcorn movie มากๆ เราจะไปคาดหวังเรื่องบทภาพยนตร์ เรื่อง 100% ก็ไม่ดีใช่ไหมเลยครับ เพราะว่ากลุ่ม target เป้าหมายของหนังเรื่องนี้ คือกลุ่มคนดูหมู่มาก หนังจะยังคงรุนแรงสะใจด้วยเรท R แม้มันจะอยู่ในใต้ชายคาของดิสนีย์ เพราะงั้นจะขอพูดแค่ในสิ่งที่แฟนหนังจะได้รับเมื่อไปดู Deadpool and Wolverine ในโรงภาพยนตร์ ฉากแอคชั่นเรท R จริง รุนแรงจริง ภาคก่อนเป็นยังไง ภาคนี้ก็เป็นแบบนั้นเลย ต่อสู้เอาแบบกระจุยสาดกระจายคำสบถด่ากราดหยาบคายล้นจอ ใครที่เหน็บแนมว่าดิสนีย์ทำแล้วจะทำไม่ถึงเครื่อง หายห่วงเรื่องนี้ได้เลย รอบนี้ไฟกีเขาไฟเขียวเอาแบบที่ 18 บวกกันสุดตีน
Fucking forehead.
การต่อสู้ภายในหนังจะยังคงดุเดือด แต่จะต่างไปตรงที่หนังจะอยู่ใน mood and tone ดิสนีย์ MARVEL สีสันเอยการบิวอัพเอยมันให้อารมณ์ที่บันเทิงแตกต่างจากหนังสองภาคก่อนได้อย่าง unique
Knows if you live or die.
Fan service แม้ฮีโร่ชุดแดงรัดไข่จะอยู่ในชายคาของดิสนีย์เรียบร้อยแล้ว แถมยังมากันทั้ง Fox เลย เราจะได้เห็นการกล่าวถึงของเหล่า X-Men การมาเป็น Easter egg ยิ่งใครที่โตมากับ X-Men นะ แล้วรู้จักพวกเขาเนี่ยทั้งนอกจอทั้งในจอข่าวหนังต่างๆ Deadpool มันก็เอาประเด็นนี้มาใช้งานได้อย่างเจ็บแสบเฮฮามาก ผมว่านี่คือภาพยนตร์ที่เป็นไม้ค้ำความกำลังจะชิบหายของ MARVEL ได้ดีมากๆ แถมมันก็ยังเป็นของขวัญสำหรับแฟนๆ X-Men ไปด้วยในตัว เด็กยุคใหม่เนี่ยอาจจะไม่ทัน Generation X-Men แล้ว แต่เด็กหนวดอย่างเราบอกเลยว่าฟินน้ำแตกกรี๊ดสนั่นร้องเชียร์กันเลยทีเดียว
Every one of you. I'm the luckiest man alive.
Make a wish, buddy.
หัวใจของตัวละคร เดินทางมาถึงภาคนี้แล้วผ่านมาตั้ง2ภาค หัวใจของตัวละครเวดวิลสันก็ยังคงน่าสำรวจ หนังพาเราไปรู้จักกับเขามากขึ้น ว่าภายใต้หน้ากากปากเก่งพูดเยอะไร้มารยาทแท้จริงแล้วเขาก็เจ็บปวดและเปราะบางแค่ไหน รวมไปถึงอีกตัวละครโลแกนหรือว่าวูล์ฟเวอรีนตัวละครนี้ก็มาพร้อมกับปูมหลังที่น่าสนใจ ภาพยนตร์ก็คลายปมใหญ่ของเขา ถ่ายทอดความปวดร้าวของคนตายไม่เป็นได้อย่างยอดเยี่ยม มันเป็นบทบาทเดิมของฮิวจ์แจ็คแมนก็จริง แต่คนดูจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง
Come again.
หลักๆแล้ว 3 สิ่งนี้ที่ผสมปนเปกันอยู่ในจอออกมาเป็นรสชาติที่โคตรจะอร่อย เป็นตัวของตัวเอง และสร้างความหวังให้กับคนรักหนังฮีโร่ได้อย่างดี ข้อเสียมองข้ามไปได้เลยเรื่อง CG ที่มีให้เอ๊ะ มีให้สังเกต เรื่องแรงจูงใจของตัวร้ายอะไรพวกนี้นี่มันเล็กน้อยมาก หากเทียบกับความบันเทิงเต็มสูบที่คุณจะได้รับในโรงภาพยนตร์ ส่วนตัวผมไปดูมาแบบเสียงต้นฉบับนะครับ สนุกมากๆ เดี๋ยวรอไปซ้ำภาคไทย เพราะว่า Deadpool เนี่ยก็ได้ทีมเสียงไทยคุณภาพถึงพริกถึงขิงมันไม่แพ้ต้นฉบับแน่นอน
Don't just stand there, you ape. Give me a hand out.
สำหรับใครที่เป็นแฟนหนังฮีโร่เห็นโปรแกรมนี้คงตีไว้ก่อนเลยว่ามันแน่ๆ เข้าไปดูแน่ๆ ส่วนใครที่ไม่รู้จัก Deadpool ไม่รู้จัก X-Men ไม่รู้จัก Wolverine เลย ผมก็ไม่ได้อยากอวยนะครับ แต่ก็ไปดูก็ได้อยู่ใน position ที่ถ้าว่างก็ไปดูเหอะมันไม่เสียหาย แต่รับรองเลยว่าถ้าใครไม่รู้จักแบบไม่รู้จักจริงๆนะ คุณจะไม่อินไม่เข้าใจอะไรแบบเยอะมากๆ ข้อเสียของตัวหนังเนี่ยมันเล็กน้อยครับ แต่ข้อด้อยข้อน่าเสียดายของมันก็คือ ใครที่ไม่ได้เป็นแฟนตัวละครเหล่านี้จะไม่เข้าใจโลกของพวกเขาเลย และนี่ก็คือจังหวะจะรีวิว Deadpool and Wolverine ใครดูมาแล้วอย่ารีบสปอยให้คนอื่นได้ดูก่อนนะ ใครสปอยผมลบเมนนะจ๊ะ คิดเห็นอย่างไรบอกกันได้คุยกันได้ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนัง ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวภาพยนตร์แบบนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ